อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม อ่า Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จะพามาป้ายดีใหม่เซิร์ฟหกสองหกนะครับผมก็อย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะก็ นะครับรับพลังกายกันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับ อ๋อได้ของแล้วนะ โอเคได้ของจากการเชียร์นั่นแล้วนะครับผม ระดับ master นะครับ อ่าโอเคก็เดี๋ยวผมไปขนส่งก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ากดช่วงนี้มันจะได้คูณสองนะครับ อ่ะกดไปเลยนะครับ ส่งไปนะครับผม ส่งไปเลย อ่ะประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปลุยข้ามเซิร์ฟกันหน่อยนึงนะครับผม ข้ามเซิร์ฟก็คูณสองเช่นกันนะครับเหลือเวลาสองชั่วโมงครึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับนี่ โอเคไปกันเลย อ่ะไปครับ ก็ลุยข้ามเซิร์ฟกันนะครับ อ่า โอ้มีมิวทูเกราะด้วยนะ จัดไปเพื่อน อืม อ่ะเรียบร้อยครับ อ่ะผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับได้เพชรมาสามสิบ อ่ะด่านที่สองเลยนะครับผม ก็สร้างทีมเองเลยนะครับ อ่ะไปกันเลยครับมิวทูเกราะตัวเดิมปะเนี่ย อ่ะกดเลยครับไป ก็รีบหน่อยนึงนะครับ อ่าเวลามีจำกัดครับผมยังไม่ได้เล่นเซิร์ฟเจ็ดร้อยด้วยนะครับ อ่ะเรียบร้อย อ่ะโอเคอีกทีนึงครับเรียบร้อยแล้ว อ่าโอเค อ่ะได้โดนัทโหโดนัทได้เยอะมากนะครับผมมีเกลื่อนเลยตอนนี้นะครับผมมีอย่างเยอะเลยนะฮะอ่ะด่านสามครับลุยกันต่อเลยนะครับมีทูตัวเดิมไหมเนี่ยอ๋อตัวตัวใหม่ครับ มา ลุยกันนะครับ อ้าวมาแล้วนะครับผมอ่ะมา ตุ้ม อ่ะเวฟสุดท้ายนะครับเดี๋ยวใช้ อันติเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะผ่านง่ายๆเลยนะครับอ่ะถัดไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปใช้ยูโนวาครับ อันนี้ต้องเป็นยูโนวาเนาะ อ่ะมากันเยอะๆนะครับผม อ่ะมาเลยครับไป รีบผ่านนะครับอันนี้ด่านที่สี่แล้วนะครับมันจะมีทั้งหมดสิบสองด่านนะที่ผมต้องเล่น แต่ไม่รู้จะเล่นถึงไหมนะครับเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะ wave สุดท้ายละแป๊บเดียวเองโคตรไวเลยนะครับ นี่โดนไปดิ เรียบร้อย ulti เลยนะครับ ไม่ปราณี อ่ะด่านถัดไปนะครับผมผมได้ถังทองถุงทองมาสองนะครับสี่เลยเมื่อกี้ อ่ะด่านนี้ก็เป็นยูโนวาเหมือนเดิมนะครับผมไปกันเลย มีทูกรออีกแล้วนะครับ มีทูกรอเกลื่อนเซิร์ฟเลยนะตอนนี้ มีคนเลือกมีทูกรอมามาเป็นคู่หู โปเกมอนที่เขาแจกฟรีเยอะมากนะครับ อ่ะไป อ่ะมาครับ เดี๋ยวสุดท้ายด้วย โอเค อ่ะไปตามลูเกียครับ ลูเกียตีเลยโอเค ล่วงมาเลยนั่นแหละล่วงมา โอ้โหนี่ครับจัดไป อ่าเรียบร้อยนะครับผม อ่ะผ่านไปแล้วห้าด่านนะครับผมอ่ะไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาต่อครับ อ่ะมาครับ มี ผู้เข้าร่วมอยู่นะครับจัดไปนะครับผม มา อ่ะมาเลยครับ นี่ไงล่วงไปดิ โอ้ยแม่ง ไม่ตายนะ โอเคตายไปสอง อ่ะอีกทีหนึ่งครับน่าจะจบละ อีกทีหนึ่ง อ่า อ่ะโอเคเว็บสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราตีอันติเลยแล้วกันนะครับมา อือหืออย่างอึดอะนะครับผม อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวใช้แม่บ้านแป๊บนึงนะครับผม กดแม่บ้านดีกว่านะฮะ ไวอยู่นะครับ กิจกรรมจบไวนะฮะ อ่ะตอนนี้เซิร์ฟหกสองหกนี่พลังกำลังขึ้นเลยนะครับผม ก็สายฟรีนะครับ วี พี ศูนย์ เนาะ ก็ตั้งเป้าเอาไว้พลังสิบล้านนะ เดี๋ยวค่อยพิจารณาอีกทีว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับผม สำหรับ ไอ ดี นี้นะอืม ถามว่าตันไหมยังไม่ตันนะเพราะว่ามีช่องทางในการอัพพลังค่อนข้างเยอะนะครับผม มันก็ค่อยปลดมาเรื่อยๆนะครับผม เลเวลผมยังน้อยด้วยเลเวลเก้าสิบสี่นะครับผมแต่ใกล้จะเก้าสิบห้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวใส่ประดับระดับสูงได้ก็จะเจ๋งขึ้นอีก อ่ะโอเค เดี๋ยวเคลียร์นะครับ กิจกรรมต่างๆในยูเนียนก่อนนะครับ ก็นะฮะเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับผมในส่วนของเซิร์ฟหกสองหกนะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ช่วงนี้ก็พยายามนะครับ ทำเกมเพิ่มด้วยนะครับ ก็จะคิดว่าจะน่าทำเกมให้มันหลากหลายขึ้นนะฮะ เดี๋ยว จะอัปเดตเกมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมาจาก แนะนำเกมมือถือก่อนนะครับอืม ส่วนเกมไหนผลตอบรับดีผมก็จะลุยต่อนะครับ แต่ในส่วนของโปเกมอนเองนะครับก็ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับมันเป็นเกมหลักของช่องอยู่แล้ว จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามช่องมาตั้งแต่ผู้ติดตามหลักร้อยหลักพันเนี่ยจะรู้เลยว่าเกมโปเกมอนเนี่ยไม่ใช่เกมหลักนะฮะ <laughs> ผมทำเกมฟุตบอลนะฮะแล้วก็เกม Ragnarok นะฮะ mobile นะครับเป็นเกมหลักเลยนะฮะ แล้วก็เกมฟุตบอลเนี่ย ลบทิ้งไปหมดสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าคลิปนะเพราะว่า อ่าโดนเรื่องติดเหลืองติดลิขสิทธิ์นะครับผม แม่งโดนอยู่ช่องเดียวด้วยตอนนั้นเกือบโดนปิดช่องแล้วถ้าเกิดใครจำได้นะช่วงประมาณกลางปีที่แล้วนะครับผมไม่ได้ลงคลิปไปสองอาทิตย์เพราะโดนแบน มันจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการอ่าสอนลง mod เกมฟุตบอลนะครับลงสนามลงหน้าตานักเตะอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยโดนแบนไป ก็เลย ลบเกมฟุตบอลทิ้งทั้งหมดในช่องเลยนะครับ เพิ่งจะมาทำเกมโปเกมอนเมื่อปีที่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่นฐานปฏิบัติการคันโตนะฮะ ก็ทำเกมโปเกมอนมาเกือบสองปีเต็มนะครับ อ้าวโอ้โหแพ้เลยนะเนี่ย <laughs> มาถึงก็แพ้เลยนะครับ อ่าโอเคแม่งเป็นระดับ master ด้วยดูดิโคตรเถื่อนอะ คือผมอะเกินระดับอ่าเทรนเนอร์สุดยอดไปแล้วชั้นร้อยนะครับ อืมโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราต้องเข้าไปสู้เองแล้วผมก็ดันไปกด auto ซะก่อน อ่ะผมถึงระดับขั้นสามแล้วนะครับ แต่มันสู้ยากมากเลยมันเป็น master นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมไปลง หอคอยเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ อ่ะเรามาดูกันวันนี้จะผ่านชั้นแปดสิบหรือเปล่านะ อ่ะลุยกันต่อนะครับตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวรับ buff แป๊บนึงนะฮะ ก็ในส่วนของวงล้อเนาะผม วงล้อกิจกรรมเนี่ยผมก็ลงเฉพาะเซิร์ฟหกสองหกเนาะก็อย่างที่รู้กันว่าเซิร์ฟเจ็ดร้อยผมมีปัญหาเนาะ มันไม่สามารถเล่นกิจกรรมได้ซึ่งเสียดายของข้างในมากนะครับผมอืม อ่ะเริ่มกันเลยนะครับ โอ้โหแม่ง full team ไฟนี่หว่ามีไดแม็กด้วยนะครับ ไม่ใช่ไดแม็กเลโซแนนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เมื่อกี้ลืมดูสัญลักษณ์นะ น่าจะไดแม็กนะเดี๋ยวดูก่อน อืมไดแม็กครับผมโอ้โห มาถึงก็เจอ full team ไฟเลยนะครับอืม ของเรามัน full team ผสม <laughs> โอเคได้อยู่นะ โฮโอไอ้การ์ดอนมันเปิด buff ดึง damage ไง มันใช้คุณสมบัตินะ ตอนแรกผมตั้งใจจะตีโฮโอก่อนเนี่ย อ่ะได้อยู่ ด่านแรกๆมันยังพอได้นะครับ คือ เงื่อนไขนะครับของผมก็คือผมจะไม่มีการรีนะ แพ้คือแพ้นะจริงๆมันสามารถรีกลับมาเล่นใหม่เพื่อ อ่าจัดอันดับในการตีได้ใหม่นะครับ แต่ว่า ยังไงก็คือพลาดก็คือพลาดนะเราจะไม่มีการรีกันเด็ดขาดนะครับอันนี้คือคุยคุยกันแล้วนะตั้งแต่ เล่นตั้งแต่ด่านแรกนะครับ เราจะไปกันแบบไม่มีการรีชั้นนะครับอืม ลุยกันเลยนะครับทีเดียวนะครับ อ่ะ โอ้โหยากด้วยล่ะ ทำไมตีไม่ตายนะ อือหือโฮโอด้วย เอ้ยโอ้โหงานเข้าเลยเห็นไหม เราจะไม่รีนะครับ ตายคือตายนะ เอาเดี๋ยวไปเอา buff ชุบชีวิต เพิ่มพลังใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ช่างมันนะฮะ ไม่ถึงเจ็ดสิบไม่ไม่ถึงชั้นแปดสิบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาเท่าที่ถึงแหละนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อย โอ้ยไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เลย <laughs> หรือถ้าเกิดว่าผมเล่นแล้วผมรีนะ มันไปได้ไกล ทุกวันอะนะครับ แต่จริงๆผมก็ผ่านด่านแปดสิบทุกวันแหละนะครับ บางวันอาจจะไม่ผ่านนะครับ แล้วแต่ ถ้าบางด่านมันโดนตบก็ล่วงไปก็จบนะฮะ บางทีมันไม่ full team ไงบางทีมันตายก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยทีมอย่างเงี้ยอันตรายนะครับ ที่มีโฮโอเอ้ยที่มีลูเกีย ยูโนวาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนโฉบนี่คือตายเลยนะ อืมลองวางให้ดีเลย ต้องรีบเก็บตัวหลักมันก่อน บ่านี่อุ้ยล่วงเลยนะครับ ก็ผมก็จะพยายามส่งตัวใหม่ลงเล่นเยอะๆนะครับ ทดสอบพลังทดสอบ damage กัน โอ้ยนี่ทีมนี้สบายนะครับ ทีมผี มียุกซี่ป่ะ เป็นตัวป่วนนะ ยุกซี่นี่ตัวดีเลยนะครับผมบอกแค่นี้เลยนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวดูทีมสุดท้ายเขาเป็นตัวไหนเนาะ โอ้โห เฮ้ยมีลูเกียด้วยนะ แต่ว่าเป็นลูเกียร่างธรรมดานะครับ อ่ะลองดูครับ โอ้สบายเลยนะครับผม อ่ะก็ ผ่านพ้นไปนะครับผม มี buff ไหมโอ้โห ไม่มี buff เลือดเลยนะครับ ก็โฮก็ยังต้องนอนต่อไปนะครับผม อ่ะ ก็ยังใช้ใต้ดินแทนแล้วกันนะครับผม คิดว่าน่าจะไป ไหวอยู่นะครับผม ตรงนี้นะครับผม อ่ะ ไป อันนี้ติงนะครับผม อืม เอ้ย โอ้โห เอ้ย มันโดนแช่แข็งวะ <laughs> โดนแช่แข็งเฉยเลยนะครับ อ่ะ ลองดูครับ ตูมโหแม่งไม่ตายด้วยนะครับ ไอ้เหี้ยไม่ตาย เอ้ย โอ้โห งานเข้าแล้ว โหแม่งใช้อันติแน่นอน โอ้โห ไม่ต้องรอโอเลยนะครับ ตายตั้งแต่ใต้ดินนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะวันนี้นะครับ ผมก็จบที่ชั้นเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อ่ะ ค่อยเดี๋ยวมาสู้กันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปทำภารกิจกันต่อนะครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้ก็จะมีการอัพพลังกันด้วยนะครับ หลังจากที่ เราดอง ของไว้เยอะนะครับ ไม่เยอะๆหรอกแค่ สองสาม วันนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาอัพกันนะครับ มาดูซิว่าจะขึ้นแค่ไหนนะฮะ คลิปคลิปนี้จะไม่ได้ยาวมากนะครับผม อืม ใจจริงนะอยากจะเล่นด่านสำรวจมาก แต่ว่ามันโปเกมอนไม่ครบนะ ผมขาดโปเกมอนที่มันแบบง่ายๆอ่ะ <laughs> ไม่มีนะครับใน ไอ ดี เงี้ย คืออย่างด่านสำรวจหนึ่งด่านเนี่ยมันจะต้องมีโปเกมอนอยู่สองตัวนะฮะ ที่มันจะต้องผ่านเป็นด่านสุดท้ายใช่ไหม ผมมีแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยเซ็งมากเลยเล่นต่อไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ใจอยากจะปลดด่านสำรวจอีกสักด่านหนึ่งนะฮะ เอาโปเกมอนตัวหลักเข้าไปให้ครบอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็ร้อยหกสิบแต้มใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวเล่นลงไว้สักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม อืม เพื่อ อ่า เขาเรียกว่าเก็บภารกิจสนุกแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นต่อให้ครบเพื่อเอาของแฟตไอเอาเหรียญแฟตนะครับผม ก็ในหนึ่งวันเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เหรียญเหรียญแฟตจากกิจกรรมตรงนี้ประมาณ อ่า สิบถึงสิบห้าเหรียญต่อวันอยู่แล้วนะครับผม ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนหนึ่งเดือนเนี่ย ในหนึ่งเดือนสามสิบวันเนี่ยยังไงก็ อ่า แลกแฟตได้สักตัวหนึ่งแหละนะครับผม ถ้าเราไม่ ถ้ามีกิจกรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้สองตัวนะครับ ประมาณนี้ จริงๆมันก็หาได้จาก อ่า ทีมข้ามเซิร์ฟ ก็ได้เยอะอยู่นะ ประมาณเกือบสิบเหรียญต่อวันเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมี drop บ้างไม่ drop บ้างนะครับผม อ่ะ ต่อไปเหมืองแร่เนาะ เดี๋ยวกด auto เหมืองแร่สักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อไปเก็บแต้มก่อนนะฮะ ก็พยายามทำแต้มภารกิจสนุก อ่า ประจำสัปดาห์นะครับ หนึ่งพัน คะแนนให้ได้นะครับ ก่อนวันอาทิตย์แล้วกันนะครับผม อืม บางทีบางวันอาจจะไม่ได้ลง บางวันเราอาจจะไม่ว่างอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคนที่เล่นทุกวันนะครับ ยังไงก็ถึง หนึ่งพัน คะแนนอยู่แล้ว อาจจะถึง หนึ่งพัน คะแนนประมาณวันที่ห้าที่หก ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์ก็จะถึงนะครับ แต่บางคนอาจจะติดธุระไม่ได้เล่นเลยทั้งวันก็มีนะครับผม แต่อย่างผมเนี่ยผมลงทุกวันเนาะ ลงทุกวันก็ได้แต้มทุกวันอะไรประมาณนี้นะครับ อืม ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนอ่ะได้มาหกร้อยกว่าแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับผม ค่อนข้างไวนะฮะ นี่คือสภาพฟาร์มผมนะ ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับ ไม่ได้อัพเลยเพราะว่า คือซื้อของนะครับ ที่เป็นทองอ่ะ ซื้อไว้หมดแล้ว แต่ไม่ได้เอามาวาง ไม่ได้มาจัดเรียงครับ ไม่มีเวลาเลยนะฮะ อ่ะ ก็แค่ซื้อก็พอนะครับ แค่ซื้อเราก็จะได้ stat แล้วนะครับ อืม อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปลงกองทัพปีศาจนะครับ สักด่านหนึ่งแล้วกัน ก็ได้ข่าวว่าด่านแปดมันยากนะ แล้วเป็นด่านแมกมาด้วย ด่านแมกมาเนี่ย เลือด อ่า ศัตรูฝ่ายตรงข้ามจะเยอะมากนะครับ เป็นสิบล้านอ่ะนะครับ เถื่อนๆนะครับ ก็แต่ว่ามันแพ้ยูโนวานะ มันแพ้ skill น้ำแข็งยูโนวาครับ ยูโนวาสามารถเจาะเข้าเนื้อมันได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับ อ่ะ ลุยกันนะครับ ประมาณชุดนี้แหละน่าจะ สู้ไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะได้กี่ดาว <laughs> คือถ้ามันได้สี่ดาวนะนะครับ มันก็จะได้ของเยอะแหละนะครับ มันจะเป็นพวกเหรียญต่างๆที่เอาไว้ อ่า แลกชุดแฟร์นะครับ ของพวกแก๊งแมกมาอาควาอะไรพวกเนี้ยนะครับผม อืม เดี๋ยวเราลองดูแล้ว โอ้โห ผมว่าใต้ดินผมไปก่อนนะครับ แน่ๆนะฮะ อ่ะ ยังไหวอยู่นะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะ ผมบอกแล้วว่ามันไปก่อนแน่นอนนะครับ อาหารมิวทูเกราะ โอเค wave สองนะครับ ก็ยังเหลืออยู่สองตัวนะ มิวทูเกราะกับยูโนวานี่โดนครับเห็นไหม นี่ไง สุดท้ายแล้วครับ เหลือ ยูโนวาแค่ตัวเดียวนะครับ อ่ะโอเคนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือแค่ป่าไม้เขียวชอุ่มแค่ด่านเดียวนะครับ ที่เรายังไม่ได้เล่นในวันนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นในพวกของ อ่าโปเกมอนวุ่นวายอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมค่อยลงที่หลังนะครับผม อันนั้นผมก็ลงเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ทำคลิปให้ดูหรอก เพราะว่าช่วงหลังอ่ะมันติดหนึ่งในสิบยากมากเลยนะ ตั้งแต่รวมเซิร์ฟอ่ะ ผมก็ติดสิบ สิบเอ็ด บางทีก็ติดเจ็ด แปด นะ ก่อนจะรวมเซิร์ฟผมติดหนึ่งในสามทุกวันนะฮะ พอรวมเซิร์ฟปุ๊บเจอเทพๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ต้องทำใจนิดนึง อยู่ยากอยู่ยากนะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละครับ เป้าหมายของผม ไม่ได้เน้นนะ ไม่ได้เน้นอันดงอันดับนะ ผมเล่นเพื่อเป็นไกด์นำทางน้องๆหน้าใหม่นะครับผม อ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการนะครับ อ่าดันพลังกันนะครับผมไปกันเลย ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ เราก็นะฮะ ต้อง เคลียร์คลังก่อนนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะ ให้อัพเยอะมากนะ มันก็เป็นพวก list skill ทั่วๆไปแหละ ผม list skill นี่ผมยังไม่กดแล้วกัน อันนี้ผมกด list skill ทองก่อนแล้วกัน อ้าว ได้ ผลผู้พิทักษ์วิญญาณด้วยนะ ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่ะ มี skill ทองบ้างไหม ไม่มีเลยนะครับ โห โคตรไร้ ไร้ซึ่ง อ่า skill ยิม skill ยิมสีทองไม่มีเลยนะ เดี๋ยวลองมาละอัพพลังกันดูแหละนะครับ คืออัพพลังครั้งล่าสุดก็วันที่ โฮโอเปลี่ยนร่างนะ เป็น master แหละ ที่เหลือผมก็ไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นแค่ทำร่าง master ก็ พลังอัพแล้วอะนะครับผม อืม มันก็ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ ตอนนั้นก็เล่นสามารถเล่นได้แล้ว ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับผมติดด่านผจญภัยที่มันเป็นทาโฟฟินี่นะครับ นั้นผ่านยากอยู่ ตัวละครผมแม่งก็สู้ไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โดนทีแบบว่าแทบตายอะนะครับผม พยายามหาอะไรมาป้องกัน มาใส่อยู่นะครับ แต่สายฟรีนะ มันก็หาของยากอยู่นะครับ อ่ะ เอาพลังกันหน่อยนึงนะฮะ ก็ผมอัพตาไฟแล้วกันนะ อ่ะ อัพกันเลยนะครับ ก็ อัพอะไรได้ก็อัพไปก่อนนะ <laughs> พูดถึงนะ อ่า โจมตี ไอ้ล่างล่างผมไม่ค่อยลงนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็อัพจะเต็มแล้วนะครับ นี่ใส่คอ skill ได้แล้วครับ เลเวล โอ้โห ไม่มีคอทองเลยนะครับ โอเค หมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อ๋อ ไม่มีแล้วนี่หว่า หมดแล้วจริงๆนะ อ่ะ โอเค ก็อัพได้นิดหน่อยนะ ก็ขึ้นหลักเจ็ดสิบนะครับ เกือบหมดแล้วนะ อืม ก็ คิดว่าน่าจะดันไปเรื่อยนะครับ นี่ไง ได้โอมาสเตอร์นะครับ กดไปเลยกดไปเลยนะครับผม จะได้ไม่ถึง ห้าหมื่นหรอกมั้งเนี่ย ดูจากทรง อ่ะอันนี้ครบแล้วนะครับ ในที่สุดก็ครบสักทีนะครับผม ก็หนึ่งกับสองเต็มแล้วนะ ต่อมาก็จะเริ่มอัพอ่าตามนะครับ หมวดต่างๆแล้วนะครับ เล่นหมวดไหนเยอะก็อัพหมวดนั้นนะครับ หรือจะปลีกตัวไปอัพ ธาตุที่เราเล่นก็ได้นะครับผม ก็ อันนี้ผมก็อัพไปบางส่วนเนาะ อืมวุ่นวายบอสโลก วุ่นวายบอสโลกเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจแล้วนะ เพราะว่าผมก็แค่ลงเอาเศษเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เอาแบบติดอันดับเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปลงเป็นธาตุที่ผมเล่นดีกว่านะฮะ อืม เราเล่นธาตุอะไรบ้างแล้วก็ รู้สึกว่าทีมไฟผมจะเริ่มใช้เยอะนะเดี๋ยวผมอัพไฟกันก็ได้นะครับ อืม โอเค มันต้องอัพ ถึงระดับหนึ่งอะน่าจะอัพไปถึงเลเวลห้าเนาะ ถึงจะปลดอันต่อไปได้นะ อ่ะ ตรงนี้ก็ต้องค่อยๆเก็บแต้มนะครับ เราค่อยมาอัพกันอีกทีหนึ่งครับ ส่วนสร้อยข้อมือเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะทำได้เยอะอยู่ สี่ร้อย เส้นนะฮะ ก็โอเคอยู่นะ สี่ร้อย เส้น ตรงนี้อีกหน่อยนึงนะ โอเค ตรงนี้ก็พอได้อยู่นะครับ อืม สี่ร้อย กว่าเส้นนะครับ อ่ะ เลเวลขึ้นละ โอเค เว็บสิบแปด ก็ใกล้จะกดได้อีกหนึ่งนะครับผม อ่ะ ผมมีตรงนี้ผมก็กดเพิ่มได้นะครับ อืม โอเค ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ โอเคอยู่นะครับ แต้มเติมมันก็ไม่ค่อยจะมีนะ อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเส้นทางฝึกฝนเนี่ย ผมก็จะเหลือแต้มตรงนี้ที่ยังกดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ่ะก็ดันได้ประมาณนี้แหละ มันยังไม่ได้เยอะนะครับ ผมเหลือช่องสุดท้ายช่องเดียวนะครับ ที่ยังไม่ได้สีทองนะ ที่เหลือมันได้สีทองหมดแล้วนะครับ อันนี้อัพไปนะฮะ อ่ะ โอเค อ่ะ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปอัพกันอีกนิดนึง คิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ ไอ้รูปพงรูปภาพก็แค่เปิดเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากตรงนี้ แล้วก็จะเหลือ โลตอมหน่อยนึงนะครับผม แล้วก็หมดแล้วนะ เทคโนโลยีทีมตรงนี้นะครับ ก็ดัน speed ซะนะครับผม สามสิบ ไม่พอนะฮะ อ่ะ ก็ดันอย่างอื่นไปก่อนได้นะครับ ข้างล่าง อ๋อ ไม่ได้ดันเลยนี่หว่า นี่พลังชีวิต อืม โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ก็ได้มานิดๆหน่อยๆนะฮะ เก้าสองสี่ เก้าสองห้า ไล่ไปประมาณนี้แหละนะครับผม เก้าสองหก เก้าสองเจ็ด นะครับผม จริงมันอัพด้านในได้อีกนะฮะ ก็เป็นพวกมิวทูเกราะนะครับ ที่เราต้องดันให้สุดๆไปนะฮะ อ่ะ ดันไปเลยนะครับ อ่ะก็นะครับเดี๋ยวผมดันพลังไปเรื่อยแล้วกันนะครับผม กดไปเลยนะครับผม ตัวหลักของเรานะฮะ จริงๆมันก็อัพอะไรไม่ค่อยได้แหละนะครับเพราะว่าผมก็ เอ้าอ๋อผมลืมกดเอ้าผมลืมกดเลเวลเนี่ย โอ้ยอ๋อเลเวลขึ้นเมื่อ อี พี ก่อนแล้วผมไม่ได้กดใช่ไหม <laughs> โถ่เอ้ย จุดใต้ตำตอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็ดันไปเรื่อยแล้วกันนะครับผมนี่เดี๋ยวผมเพิ่มตัวอื่นด้วยเนาะ อ่ะก็นะครับดันมาได้ นะครับประมาณ เก้าล้านสองแสนเก้าหมื่น นะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.